ศุกร์ช่วงเจาะลึกคนธุรกิจ
โอเคค่ะขออภัยพี่ๆด้วยนะคะพอดีว่ามีอุบัติเหตุไอนิดหน่อยนะคะขอบคุณพี่ๆที่ให้กำลังใจผ่านมาทาง Facebook Live สดด้วยนะคะก็เดี๋ยว ตอนนี้นะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยก็ ยืนอยู่บริเวณ 1,563.46 จุดค่ะก็ติดลบไป 6.56 จุดนะคะด้วยมูลค่าการซื้อขาย 31,000 กว่าล้านบาทด้วยกันค่ะก็สำหรับหุ้นนะคะที่มีอันดับการซื้อขายมากที่สุดค่ะอันดับ 1 ก็คือ CPF นะคะแล้วก็อันดับ 2 KBank อันดับที่ 3 เป็น AOT นะคะอันดับที่ 4 เป็นหุ้นซุปเปอร์ค่ะแล้วก็ตามต่อมาด้วยหุ้นของปตท.นะคะก็ติดลบไป 0.01 สตางค์ด้วยกันค่ะนี่ก็เป็น 5 อันดับแรกสำหรับ ตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะคะค่ะเดี๋ยวตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับคุณประกิต สิริวัฒนเกตุนะคะกรรมการขออภัยค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัท จากบล.กสิกรไทยค่ะสวัสดีค่ะพี่ประกิตคะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นุ้ยมาแทนพี่ม่อน1วันนะคะ
<laughs> แทนทุกวันไปเลยครับ
<laughs> ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ เป็นพี่ประกิตคะวันนี้ตลาดก็ค่อนข้างแดงนะคะขอมุมมองตลาดจากพี่สักนิดสิคะ
ครับ ก็ จริงๆแล้วค่อนข้างผิดหวังนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ตอนแรกผมคาดหวังว่า จะเห็นการฟื้นตัวของตลาดขึ้นมาบ้างเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราโดนเรื่องของปัญหาเรื่องด้านภูมิศาสตร์
อืม
สหรัฐซีเรียเกาหลีเนี่ยในช่วงแรกแล้วก็มาโดนด้วยเรื่องของ sell on fact ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์แล้วก็แรง sell จากการขายที่เจอตัวเลข NPL ของธนาคารขนาดใหญ่บางแห่งที่มันออกมามากเป็นปกติ
อืม อืม
นะครับก็เลยกลายเป็นตัวกดดันตลาดตอนนี้เนี่ยตอนแรกผมคิดว่าแรงขายของกลุ่มธนาคารน่าจะเบาลง นะครับนี่อย่างแรกนะครับแล้วก็การประกาศงบของพวกภาค
ค่ะ
real sector นะครับ ปูนใหญ่สผ.นะครับหรือโฮมโปรเนี่ยน่าจะเป็นตัวกระตุกแรงซื้อของตลาดให้เข้ามาเก็งงบได้นะครับเมื่อเช้านะครับแบงก์ก็ฟื้นตัวขึ้นมาตามคาดแต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยแบงก์กลับถูกเทลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็สะท้อนได้ถึงความอ่อนแอของตลาดว่า แม้ว่าจะจบเรื่องของ sell on fact ไปแล้วนะ แต่ว่า ความกังวลเรื่องของ NPL ยังมีอยู่
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าก็สามารถดึงให้ตลาดทั้งตลาดลงมาได้แต่ว่าแรงขายวันนี้เนี่ยถ้าให้เดาก็คือมันเป็นเรื่องของนักลงทุนต่างประเทศน่าจะเริ่มขายแบบจัดหนักมากขึ้น
อื
เพราะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตอนนั้นต่างประเทศยังไม่ได้ขายเยอะผมเชื่อเป็นเพราะว่าเงินบาทมันแข็ง
ม
แต่ตอนนี้เนี่ยเงินบาทตอนตัวดอลลาร์เนี่ย
ค่ะ
มันอ่อนจนซึมซับเรื่องของการเลือกตั้งฝรั่งเศสไปเยอะละแล้วนอกจากนี้ดอลลาร์มันมีโอกาสที่จะพลิกกลับไปแข็งเพราะฉะนั้นมันจะดึงให้บาทอ่อน
อืม อื ม
นักลงทุนต่างประเทศเองก็น่าจะมองตรงจุดนี้ออกว่าเขาก็เลยจะเริ่มทำการขายในตลาดหุ้นไทยมากขึ้น บวกกับว่าแนวโน้มของการประกาศผลประกอบการในช่วงเดือนหน้าเนี่ยผู้อิงที่อิงกับเศรษฐกิจในประเทศมันจะไม่ค่อยดี นะครับก็ ภาพทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นตัวกดดันตลาดแล้วการที่เซ็ตที่กลับลงมาแบบนี้เนี่ยคืนนี้เนี่ยก็คงมีโอกาสลงต่ำกว่า 1,560 ก็อาจจะได้เห็น 1,558 1,555 ก็เป็นภาวะเสี่ยงที่รออยู่นะครับ
อื ม ค่ะแล้วถ้าเรามีหุ้นอยู่ล่ะคะในพอร์ต
ก็ แย่ก่อนหน้านี้ผมก็มีคุยกับพี่ม่อนไปว่าบางส่วนเราก็คงต้องลดลงมาแล้วก็ต้องทำใจบ้างเพราะว่า
ค่ะ อืม
เราเคยคุยกันว่าเดือนเมษาเป็นความหวังเดียวเราจะไม่น่าจะให้เมษาดีขึ้นแต่พฤษภาทุกอย่างมันจะแย่นะเพราะฉะนั้นการปรับเพิ่มขึ้นของตลาดหุ้นในช่วงต้นเมษาตอนแรกผมคาดหวังว่าช่วงหลังจากสงกรานต์เราจะดีขึ้นด้วยนะเป็นช่วงที่เราต้องปรับพอร์ตเพราะว่าพฤษภาคมมันจะแย่พอสมควรเนี่ยก็ณตอนนี้เราก็ควรต้องปรับพอร์ตลง
ค่ะ อืม ค่ะ
กลุ่มหุ้นที่แนะนำไป ในช่วงที่ผ่านมายกตัวอย่างเช่น ล่าสุด แนะนำตัว LH ปรากฏว่าวันนี้เนี่ย ยังค่อนข้างแข็งแกร่งเมื่อเทียบกับตลาดนะครับก็
ค่ะ อืม
ถ้ามีอยู่ก็ถือต่อผมคิดว่ามันมีสัญญาณการเข้าซื้อที่ค่อนข้างดีส่วนเหตุผลหลายๆอย่างพูดไปแล้วผ่านรายการเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ค่ะ
กลุ่มหุ้นอื่นๆที่ยังชอบอยู่เราคิดว่าไม่ได้กลัวอะไรกับภาวะตลาดคือรับเหมาก่อสร้างกับค้าปลีกบางตัวเพราะว่ารับเหมาก่อสร้างได้ประโยชน์จากเรื่องของการเข็นโครงการขนาดใหญ่ของรัฐนะครับ
อืม ค่ะ
เต็กซีเค ส่วนค้าปลีกบางตัวผมเชื่อในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐมันเหลืออีกไม่กี่วิธีหรอกยังไงก็คงต้องได้เห็นการอัดฉีดเม็ดเงินลงสู่ท้องถิ่นแล้วก็ต่างจังหวัดมากขึ้น
4K ค่ะ
ก็มองที่ global นะครับ
Global นะคะ
ที่เหลือนะครับก็เน้น commodity play ยังคิดว่าราคาน้ำมันยังมีโอกาสที่จะกลับมาฟื้นอีกครั้งหนึ่งก็สผ.
สผ
นะครับแล้วก็บ้านปูถ่านหินก็เราก็มองว่าราคาหุ้นมันก็ อ่อนตัวลงมาอาจจะรับกับราคาถ่านหินที่มันค่อนข้างเสื่อมช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าภาพรวมทั้งปี เนี่ยเชื่อว่ากำไรของบ้านปูมันจะดีต่อเนื่องในทุกๆไตรมาสนะครับก็กลุ่มหุ้นพวกนี้มันยังเก็บได้นะครับส่วนที่เคยแนะนำไปของเก่าๆนะครับCHG
ค่ะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเราเริ่มได้เห็นเม็ดเงินเริ่มเข้าซื้อในพวกอย่างพวกโรงพยาบาลแล้ว
อืม
นะครับแม้ว่าวันนี้ตลาดจะแย่แต่ว่าพวกกลุ่มโรงพยาบาลขนาดใหญ่เนี่ยเริ่มทรงตัวเพราะฉะนั้นเรามี
ค่ะ อืม
CHG อยู่ก็ไม่เป็นอะไรก็ถือต่อได้นะครับ
ค่ะ
มีอื่นๆอีกที่ผมมองว่าเคยแนะนำไปแล้วยังสามารถเก็บต่อได้อย่างเช่น KC นะครับไม่มีปัญหาถือต่อเพราะว่าทิศทางต่อไปคือบาทอ่อนค่านะครับก็คิดว่าเดี๋ยว
ค่ะ อืม
KC คงมานะครับ
ค่ะรู้สึกจะมีตัว TKN อีกตัวไหมคะ อืม
TKN วันนี้น่าจะเป็นการเท ลงมา Price in
ค่ะ
factor ลบนะครับที่ตลาดกังวลไปค่อนข้างเยอะแล้วซึ่งสิ่งที่ตลาดเป็นกังวลมันไม่ได้เป็นจริงนะครับ
ค่ะ
ตลาดมีกังวลว่าเฮ้ยที่เขาไปขายที่จีนเนี่ยมีการรับรู้รายได้จริงหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วมันจริงนะครับ
อืม
ผมคิดว่าราคาหุ้นมันลงมาในจุดในระดับที่สามารถเข้าไปซื้อเขารุ่นที่เข้า rebound ได้
ค่ะ
ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันว่าที่บริเวณ 23 บาท 23 บาท 20 เนี่ยน่าเก็บนะครับซึ่งณตอนนี้ก็ไม่ได้ขาดทุนไปจากตำแหน่งที่เราเก็บเพิ่มนะครับ
อืม อื
ก็คงสามารถถือลุ้นเพื่อ
ม
technical rebound ได้ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นภาพรวมตลาดหุ้นแล้วก็หุ้นรายตัวนะคะ
ครับครับ
พี่ขอคอมเมนต์ ตัว TFEX นิดนึงสิคะ
TFEX ผม
<coughs>
พักการลงทุนมาได้3วันนะครับ
อ๋อ
เหตุผลเพราะว่าตลาดเนี่ยมันยังไม่สามารถมี direction ที่ชัดเจนเพราะว่าราคาการซื้อขายมันได้มาก
ค่ะ อืม
นะครับแต่ตอนนี้ที่คุยไปเรื่อยๆก็คือถ้าเราจะเน้นทางอะไรก็คือเน้นทาง short
เน้น short นะคะ
นะครับ ครับครับ
อืมโอเคได้พี่มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ไม่มีครับ
<laughs> ไม่มี <laughs> ได้พี่ประกิตขอบคุณมากนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะโอ้ขอบคุณมากนะคะสำหรับคุณประกิต สิริวัฒนเกตุนะคะก็มี มาอัปเดตหุ้นที่เคยแนะนำไปด้วยนะคะแล้วก็ให้มุมมองในหุ้นของกลุ่ม แบงค์ด้วยนะคะว่ามีมุมมองยังไงนั่นเองค่ะขอบคุณด้วยนะคะก็ตอนนี้นะคะเห็นพี่ๆมีถามกันเข้ามาว่าเอ๊ะพี่ม่อนหายไปไหนก็พี่ม่อนวันนี้ติดธุระนะคะติดประชุมด่วนก็เลยมารับหน้าที่แทนนะคะ